Hello students. สวัสดีค่ะ พี่ๆชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 ทุกคนนะคะวันนี้เราจะมาทำใบงานที่ 2 กัน Let's do worksheet 2 ก่อนที่จะมาทำใบงานที่ 2 ครูขอทบทวนใบงานที่ 1 ก่อนนะคะพี่ๆดูที่หน้าจอเลยนะคะ Let's play. Let's play. เรามาเล่นกันก่อนนะคะ Say hello or hi. Say ให้พี่ๆพูด hello ทักทายด้วยคำว่า hello or หรือ hi หรือคำว่า hi. Hello และ hi เป็นคำทักทาย แปลว่าสวัสดีนะคะ แต่อย่างที่ครูบอกคือเราใช้ไม่เหมือนกัน Hello เป็นคำที่ใช้ทักทายอย่างเป็นทางการ ใช้ทักทายผู้ใหญ่ หรือเพื่อนๆที่เราเพิ่งพบ เพิ่งเจอกัน ส่วน hi นั้น สนิทกันแล้ว เราใช้คำว่า hi ได้เลยเดี๋ยวคุณครูจะมีคำว่า hello และ hi ที่หน้าจอ พี่เห็นคำไหน ให้พี่ๆพูดคำนั้นนะคะ Are you ready? พร้อมไหม If you are ready, let's go. ถ้าพร้อมแล้ว ไปกันเลยคำว่าอะไรคะ Hello เก่งมาก เอาละค่ะ ต่อไปดูดีๆนะคะ Hi ถูกต้องค่ะ เอาละ ต่อไป พร้อมไหม Hello เก่งมากค่ะ เอาละค่ะ ต่อเลยนะคะ Hello Hi ยอดเยี่ยมมาก ต่อ Hi สุดยอด ต่อไปนะคะ Hello เก่งมากๆค่ะ Good job ยอดเยี่ยมนะคะ ครูมั่นใจว่าพี่สามารถพูดทักทายด้วยคำว่า hello และ hi ได้อย่าง คล่องแคล่วแล้วนะคะอ่ะต่อไปเดี๋ยวเราจะไปทำใบงานที่ 2 กันนะคะ ในใบงานที่ 2 Worksheet 2 In my classroom In my classroom In ใน my classroom ห้องเรียนของฉันนั่นเองนะคะ เป็นห้องเรียน In my classroom นั่นก็คือในห้องเรียนของฉันนะคะอ่ะโอเค let's see พี่จะเห็นทั้งหมดคำศัพท์ทั้งหมด 8 คำนะคะ There are 8 new words. โอเค Let's repeat after me. ให้พี่ๆฝึกพูดตามคุณครูนะคะ Let's see.